Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หมู่บ้านที่เป็นจุดชมวิวเทือกเขา โดโลไมท์นี่เห็นไหมอยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะคะ เป็นเทือกเขาหินปูนสีขาวนะคะ ขนาดใหญ่ทอดเรียงตัว ผ่าน 3 ประเทศด้วยกันก็คืออิตาลี ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นเทือกเขาหินปูนที่สวยงามมากทุกคน เทือกเขานี้ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหลาย ๆ จุดที่เป็นจุดถ่ายรูปของเขาเลยนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวนะคะทุกคน ยังไม่ถึงนะคะ ทุกคนเราจะเอาโบสถ์นี้เป็น background และเราจะต้องเดินไปอีกลงไปข้างล่างนู่น เพื่อไปถ่ายรูป นี่ทุกคนมุมนี้สวยมาก มันเป็นหมู่บ้านแล้วก็ background เป็นแบบ แท่งหินอะ แท่งภูเขาอะ สวยจริง การไปสู่ภาพ viewpoint ที่สวยงามของเรา เราต้องเดินลงไปนู่นแล้วก็ นู่นนะ อยู่ตรง คนเล็กๆที่เขายืนกันนู่นนี่ตอนลงก็ง่ายนะ เดี๋ยวตอนขึ้น
นู้นด้วยอ่ะ
รู้เรื่องถึงแล้วค่ะ หอบแหกทุกคน เทน ที่ที่ว่ามีโบสถ์ ด้วย มี ภูเขาหินด้วย อยู่ตรงนี้นี่เอง เดินขึ้นมาเหนื่อยหอบ viewpoint โอ้ เหนื่อยเอาเรื่องนะเนี่ย นี่ต้องตรงนี้ มีเส้นนำสายตาไปไหม สวยงดงาม สวยมากทุกคนของจริงมันใหญ่มากเลยนะ มันใหญ่กว่าในกล้องเยอะเลยคือมันเต็มตาเลยอะ คือเขารู้สึกแบบเหมือนมัน เหมือนแบบข้างหลังที่เป็นภูเขาเนี่ยแบบเหมือนไม่ใช่ของจริงอะมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ใช่โลกเนี้ย เพราะว่ามันแปลกกว่าข้างๆหมดเลยใช่ไหม เป็นหน่อขึ้นมา เรากำลังจะเดินไปที่ จุด ชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจุด viewpoint จริงๆ เส้นทางที่เราเดินเนี่ยมันเป็นเส้นทาง trekking นะทุกคน คือ ฝรั่งอ่ะเขาเดิน trekking แบบ รอบ เขาโดโลไมท์เลย แบบมีเชื่อมไปแบบ เดินได้เป็นวันเลยนะ แต่เราอ่ะกะว่าจะเดินเข้าไปจนถึงตีนเขาอ่ะ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วเราก็เดินกลับ ใช้เวลาเดินประมาณ ถ้าใน map มันบอก 40 นาทีอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า จะ ไหวหรือเปล่า เห็นไหมเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้านะ หินข้างหน้า น้ำจากภูเขา เดินมาพักใหญ่แล้ว ยังไม่มีแววจะถึงเลยอ่ะ เหมือนมันจะถึงหลายครั้ง เหนื่อย แต่เมื่อไรจะหลุดออกจากป่าสนนี้ก็ไม่รู้อ่ะ เห็นอยู่เบื้องหน้า แต่มันไม่ออกสักทีทุกคน หลายโค้งแล้ว ขึ้นมาแล้วทุกคน แท้แด้ โอ้ รางวัลคนขึ้นมา ก็จะได้เห็นวิวแบบนี้ ว้าว สวยไหม คุ้มค่าไหม ก็คุ้มอยู่ โห สวยมาก โอ้ว้าวมากทุกคน เต็มตา อีกเรื่องนะคะทุกคนที่แบบว่าต้องพูดเบามาก เพราะว่าพื้นที่ที่เราไปถ่ายเมื่อกี้มันเขียนว่าเป็น private อะแล้วก็เลยไม่กล้าคุยเสียงดังนะคะกลัวแบบเขาจะว่าเอาอะไรเงี้ย แต่ว่ามันปกติมันน่าจะเป็นพวกร้านอาหารเนาะ มันมีร่มๆอะเป็นโรงแรมเหรอ เป็นโรงแรมนะทุกคนเผื่อใครอยากจะมาพักที่นี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาก็คือต้องมีจอดรถข้างล่างนะคะ มีเสียค่าจอดรถเนาะ แล้วก็เดินขึ้นมานะ ใช้เวลาเดินประมาณ 30 นาที เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ ขึ้นแบบชันชันชันตลอด ก็โอเค เดี๋ยวลงละ คุ้มค่ากับที่เดินมาจริงๆทุกคน หายเหนื่อย อุ้ย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย Good morning เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน เรายังคงอยู่กับโดโลไมท์นะคะ วันนี้เราจะ พาทุกคนไปขึ้นกระเช้านะคะ ไปตรงยอดเขาที่มันจะเป็น หน้าผาฟันเลื่อยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะ เป็นสถานีซื้อตั๋วของเขานะคะ เมื่อวานเรามากันเย็นแล้วเราก็เลยเก็บได้แค่2จุดนะคะ จุดถ่ายรูปของโดโลไมท์อ่ะ วันนี้เราจะพา ทุกคนไปเก็บ จุดต่างๆอีก จุด หน้าผาฟันเลื่อยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่ต้องไปให้ได้นะคะ เพราะมันสวยมาก เคาน์เตอร์ซื้อตั๋วนะคะ เล็กๆกระปุกกระปิก หมู่บ้านบริเวณโซนนี้นะทุกคนมันจะอยู่แบบตามหน้าผาแบบเนี้ย หน้าผาไหล่เขาแบบเนี้ย นี่คือตั๋ว ไปกับคนละ52ยูโรนะทุกคน
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
สำหรับใครนะคะไม่อยากขึ้นกระเช้านะอยากจะ trekking อ่ะได้นะทุกคนนี่ เราขึ้นกระเช้าเนี่ยเราจะเห็น ฝรั่งอ่ะเขาเดินเทคกันนะขึ้นมาเลยตามไหล่เขาเลย ไปเรื่อยๆเลยคงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนเดิน ไปนะทุกคน จริงๆมันเดินได้ทั่วภูเขาเลยแหละ
Timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
กลัวไหม ไม่กลัว ออกมาแล้วทุกคนออกมาจากกระเช้าแล้ว โหวิวข้างอลังเวอร์เดี๋ยวเอาให้ดูโอ้ โห นู่นตรงนู้น สันคมเลื่อยเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะไต่ขึ้นไปนั่นน่ะ นั่นเห็นไหมคนเดินกันหลอกๆๆน่ะ เดินขึ้นไปตรงสันคมเลื่อยนะไปถ่ายรูปตรงนั้น นี่ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกัน สวยมากทุกคนไม่รู้จะบรรยายยังไงให้ภาพเล่าเรื่อง โหนี่มันดินแดนอะไรวะเนี้ย มาหยุดถ่ายรูปเนินนี้พักใหญ่ละ เราจะเดินไปตรงสันคมแล้วนะสันคมเรื่อยละ เตรียมตัว เหนื่อย
แต่มันเรียบนะ
ก็ดูไม่ชันเท่าไหร่
มันเรียบไป
ตรงนี้ ถึงแล้วทุกคน ว้าวด้านหลังเรานี่เลย สันคมมีดนะที่มันจะเป็นเหมือนแลนสไลด์อะ แลนสไลด์แบบ slope ลงมา โหเป็นภาพที่แบบแปลกตามากเลยนะคือ เราแบบหาวิวแบบเนี้ยที่ไหนในโลกอะไม่ค่อยมีนะทุกคน คือแบบ สุดยอด สักครั้งนะคะต้องมาเห็นให้ได้คือสวยแบบจริงๆนี่เขามายืนถ่ายรูปกันตรงนี้ นั่งบ่ ลองนั่ง อ้วนไม่อ้วนดูด้วย ไม่รู้จะพูดว่าสวยอีกกี่คำอ่ะก็คือพูดแต่ว่าคำว่าสวยสวยสวย โอ้เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนไทยเหมือนกันนะมีคนไทยมาเที่ยวเยอะอยู่มันเป็นสถานที่แบบสำคัญอะของอิตาลีอะคือ ก็คงมีแต่คนอยากจะเห็นอะใช่ไหมเพราะว่าวิวแบบนี้มันไม่ได้หาได้ที่ไหน ในโลกหรืออาจจะมี บิวว่ามันไม่ง่ายอะที่จะขึ้นมาถึงตรงจุดยอดแล้วก็เห็นวิวแบบนี้เนาะ คือบางทีมันต้องแบบเดินเทคเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันง่ายไงเราขึ้นกระเช้าขึ้นมาปุ๊บ เราเห็นเลยอะ มันง่ายโดยที่เราไม่ต้องเทค เรามาลองนั่งปิกนิกนะคะ เหมือนฝรั่งกันบ้างนะโดเหมือนชาวยุโรป เขานั่งปิกนิกกันเนินเขาอย่างนี้เห็นไหม เราก็ทำตามบ้างนะ โดยที่เราเอาขนมปัง เนื้อแฮมนะ มา มีแอปเปิลด้วยทุกคน นี่สไตล์ฝรั่งเลย ครบ ไม่ใช่อะไรนะ ที่นี่มีแค่นี้แหละที่ขาย <laughs> รู้ไหมว่าแบบตั้งแต่มายุโรปนะ อาหารที่กินอะมีแต่แบบนี้เลยนะ คือขนมปังแฮมเนื้อชีส แอปเปิลนิดหน่อย ส้มนิดนึงกล้วย โยเกิร์ต ท้องเป็นอันนั้นเลยอะเขาเรียกว่าท้องอืด
ท้องอืด
เออ เป็นท้องอืดเลยอะ ต้องกินไฟเบอร์เออ
ท้องผูก
ท้องผูก ต้องกินไฟเบอร์แล้วล่ะ เราอยู่บนเนินเขานี้จนจุใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเคเบิลไปแล้วเราก็จะไปที่จุดถ่ายรูปจุดอื่นนะคะ ของเทือกเขาโดโลไมท์แห่งนี้ ไป let's go ทุกคนนี่คือจุดแวะพักข้างทาง ระหว่างทางอ่ะ ขับรถมาคือแบบวิวสวยอลังเวอร์ นี่คือแบบจุดแวะพัก โห ให้ดูรอบๆนะ โห สวยมาก นี่ทุกคนนี่คือภาพวาดของโดโลไมท์นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีแหลมอะหลายแหลมนะ คือมันมีหลายแบบหลายเทือกหลายยอดอะก็จะมีถนนแบบเนี้ยเลาะซอกเขาอย่างเงี้ยทั่วเลย โหทุกคนอลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่ สวยงาม ดูดิถนนอะ สวยไหม สวยมาก มันเป็นถนนเลาะเขาอะ ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาดูโดโลไมท์อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นมุมที่ถ่ายคู่กับ lake จะมี lake อยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีภูเขาหินอยู่เป็น background นะคะ คนเยอะมากเลยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะลานจอดรถนี่คือรถเต็มเลย อันนี้คือเราเพิ่งเอารถจอดแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปกันอีกนะคะ รู้สึกว่าอิตาลีนี่คือครบรสเลยนะทุกคน คือหากแบบให้เลือกประเทศหนึ่งถ้าสมมติแบบจะมาเที่ยวแบบแค่หนึ่งประเทศนะคะ แนะนำเลยว่ามาอิตาลีนะ คือคุณจะได้ทั้งแบบความโบราณสถาน ได้สถาปัตยกรรม ได้ความเป็นธรรมชาติก็สุด แล้วก็เรื่องความสถาปัตยกรรมก็สุด คือนั่นอะอยู่ที่นี่หมดเลยอะแบบพวกมรดกโลกจากยูเนสโกต่างๆอะไรเงี้ยก็อยู่ที่นี่เยอะ นี่ทุกคน เดินมาไม่ไกลเลย แค่จอดรถแล้วก็เดินถึงเลย โอ้โหว้าว โอ้ น้ำใสมากเลยทุกคน ใสแบบใสกิ๊กเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก เขาสามารถพายเรือเล่นได้นะคะทุกคนข้างในอ่ะ ค่าพายเรือนี่ 45 ยูโรนะ เมื่อกี้เห็นป้ายเขาติดอยู่ คนเขาสามารถเดินรอบ lake ได้เลยนะทุกคนมันมีเส้นทางเทค เส้นทางเดินไปนู่นอะรอบได้เลย แต่เราไม่เดินแล้วเราไม่มีเวลา เดี๋ยวเราจะต้องไปจุดอื่นต่อ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาคนเดียวนะ จะตกคนละ15 ยูโร แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเหมาลำอะ เหมาลำเลยอะ ก็45 ยูโร เหมือนทะเลเลยเขารู้สึกว่ามันเหมือนทะเลเลย เพราะว่ามันน้ำสีมันสวยอะแต่ว่ามัน ลมมันไม่อุ่นลมมันเย็น สวยมากน้ำใสเวอร์ ไปแล้วเรากลับกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมาก ตอนนี้5 โมงแล้วใช่ไหม5 โมงแล้วเรือก็ปิดแล้ว แล้วก็ มันก็ราคาสูงด้วยอ่ะ แล้วเราก็ต้องไปอีกหลายที่เลย ก็เลยยังไม่ขึ้นดีกว่า นี่ตรงนี้เขามีร้านอาหาร ขายด้วยนะ เห็นคนนั่งกินอาหารกินเบียร์กัน นี่เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ อยู่ด้านข้างพอดีเรามาเข้าห้องน้ำก็เลยได้เห็นนะ ตอนแรกเกือบจะกลับละ นี่มีร้านอาหารมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ น่าจะเป็นโต๊ะของร้านอาหารแหละ โอ้สวยมาก เนี่ยลมแรงมากเลยตอนเนี้ย เขาไม่ให้เรือออกแล้วนะเนี่ย ดูเรือลำนั้นอะ ดูแบบ ประสบภัยละ <laughs> ฝนตกแล้วทุกคน นี่เราถ้าจะได้ไปเก็บที่อื่นไม่ได้แล้ว เนี่ยฝนตกลำไร ดูสิมองไม่เห็นภูเขาแล้วอ่ะขาวโพลนไปหมดเลย เราถ้าจะไปเก็บที่ต่างๆอีกไม่ได้แล้วคือที่แรกว่าจะไปอีกที่หนึ่ง ไปอีก2ที่แต่ว่า ไอ้ที่ที่จะไปอ่ะเขาบอกต้องจองออนไลน์เท่านั้นก็เลยเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยจะไปอีกที่หนึ่งที่เขาแบบลงจอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายรูปกันได้เลยอ่ะ ตรงนั้นก็สวยมากเหมือนกันทุกคน อยู่ใกล้ตีนเนินเขาเลย แต่ว่าไปไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตอนเนี้ยฝนมันตกอ่ะ ก็เลยว่าเราจะ ไม่ไปแล้วเนาะ เราไปนู่นเลยแล้วกัน เราไปเวนิสเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่เวนิสค่ะ นี่อันนี้น่าจะเป็นแท็กซี่นะ ที่มีไฟเขียวเนี่ย ถึงแล้วเวนิส ที่นี่อ่ะทุกคนเป็นดินแดนในฝันของวิวเลยนะ คือแบบเคยเห็นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอ่ะ รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นว่าโหสักวันอ่ะฉันต้องไปที่นี่ให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเราได้มาแล้วอ่ะ <laughs> รู้สึกตื้นตันอ่ะ อันนี้คือเขานั่งเที่ยวกันนะทุก คนมหาศาลมากทุกคน ถ้าเราแบบไม่ดู GPS นำทางนะ เราไม่มีทางจำได้ว่าแบบ ที่พักเราอะอยู่ซอยไหน อย่างกับเขาวงกต